การเมื่อยหน้าเป็นยังไงวะวะ
เมื่อย มันยิ้มแล้วมันแบบเมื่อยโบท็อกซ์อ่ะ
อ่ะ
ตึงโบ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 
อ่ะโอเคโอเคอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
ว้าว
พอแล้ว
โอ้ย
โทษนะครับเอาไอตัวกระดิ่งของผมมาเอาคืนมา เอามาเนี่ย เอามาเนี่ยเอออันนี้
ปล่อยเสียงไซเรนไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยว
เออ
วันนี้
ผม
เออเออเออ
กูจะได้สัมภาษณ์เสร็จปะเนี่ย
เดี๋ยวเรามีเวลากี่นาทีนะฮะจากตรงนี้
ยาวไม่เหรอช่วงนี้คุยได้นานไม่เหรอ
จนถึง 6 โมงเลยจนถึง 6 โมงเลย
อ่า
โอเคแล้วเราจะไม่เปิดเพลงเลยนะ
ใช่
ไม่เปิด
ใช่เพราะเราเปิดไปแล้วช่วงที่แล้ว
ได้ อ่า
เอ อ
เปิดอีกไม่ได้เหรอครับ
เปิดได้เปิดได้เปิดได้
เปิดได้แต่ไม่เปิดไงฮะมันเยอะ
เพราะว่าพวกเราทำตัวอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
ใช่
ตะกี้ซับเทคคือมึงจะทำไมอ่ะ
ใช่
ทำไมล่ะ
อ่ะเนื้อหาเพลง
ไม่จบสักทีวะ
นี่คำถามแรกปะ
อ่ะบีฟตอบดิอันที่เป็นสาระมึงตอบเลยเดี๋ยวไร้สาระกูตอบเอง
ใช่
เอ้ย อยากไร้สาระมั้งอ่ะ ขอไร้สาระมั้งไม่ได้หรอ
ไม่ใช่มันต้อง มีคนมีสาระไว้คนหนึ่ง
งั้นสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หนีเลยแล้วกัน
ตอนแรกกด I want you
เออ
ตอนหลัง I hate you กลับ เลย
I hate you จ้ะ
เอาใหม่นะครับ
อ่ะ
เนื้อหา
นี่ตอบเป็นสาระแล้วนะครับ
เนื้อหาเนื้อหา
จ้า
ก็คือ
ก็คือครับอ้าว
อะไรเล่า
อย่าแย่งพูดดิ
อ่ะว่าไง
โอเค เพลงนี้เกิดจากว่าครับคือพวกเราชื่อ Rooftop ใช่ไหมครับแล้วเราไม่เคยมีเพลงที่เกี่ยวกับชื่อวงเลยซึ่ง
ใช่จ้ะ
Rooftop แปลว่าดาดฟ้าครับทีนี้เราก็มาตีโจทย์ว่าดาดฟ้าเนี่ยข้อแรกก่อนเราอยากได้เพลงช้า
อืม อืม
ข้อสองคือ Rooftop แปลว่าดาดฟ้าดาดฟ้าแทนอะไรได้บ้าง
อืม
เวลาเราไปดาดฟ้าเราก็จะคิดถึงอะไรครับอาจจะไปใน moment ที่พาคนรักไป
อืม
พาแฟนไปอะไรฮะ
ปาร์ตี้นะดาดฟ้ามันต้องแบบมีแบบ
อืม
ใช่ปาร์ตี้
อืม
ครับ
อันนี้ตบมุกให้ด้วยนะเนี่ย
เสร็จแล้วก็คิดว่าเราพาคนรักไปอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราไปขึ้นแต่ก็จะมี moment ที่เราขึ้นไปที่นั่นอ่ะแต่ว่าคนรักเราไม่อยู่ ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตีโจทย์มันเพลงนี้ซึ่งในเพลงนี้จะมีคำว่าดาดฟ้าด้วยอยู่ในเนื้อเพลง
อืม อืม
ตอนแรกกับมีเยอะมากแต่สักพักก็เรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องเรามีครั้งเดียวแล้วก็เล่าเรื่องเล่าเรื่องเล่าเรื่องให้มันแบบภาพชัดเจน
อืม
ดีกว่าครับก็เลยแล้วก็มันก็เลยสื่อถึงความคิดถึงออกมาเป็นชื่อเพลงว่าเคยคิดถึงฉันไหมในตอนที่
อืม อืม
แล้ว จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้มันมาจากใครหรือว่าสองคนคุยกันว่าเอ้ย เรามีธีมอย่างนี้ในหัวหรือว่ามีดนตรีแบบนี้ในหัว
เป็นเพลงที่ใช้จริงๆแล้วเป็นเพลงที่ใช้ความเรียกว่าอะไรความรู้สึกในการทำเยอะมากครับเพราะว่า เรามีมุกไหมหรือยังไง
ไม่มี
คิดอยู่
เห็นจมูกบานแล้ว
มันรอพันไลน์อยู่โก้มันรอพันไลน์อยู่
ทุกคนใช่ทุกคนสังเกตง่ายๆนะครับว่าพี่โก้กำลังจะเริ่มไร้สาระจมูกเขาจะบานอันนี้คือเป็นเหมือนสวิตช์เริ่มเราดูได้จริงๆ
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆดูเลยดูเลยดูเลย
สังเกตก่อน
เดี๋ยวจมูกบานเมื่อไหร่คือพูดแน่นอน
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
เห็นมานี่มาหนึ่งแต่ว่ามีแล้วหนึ่ง
เออ
เอาใหม่ฮะก็คือเกิดจากแบบเรานัดทำเพลงแล้วบอกว่าโจทย์คือเพลงช้าคิดแค่นี้เลย
อืม
แล้วก็พอนั่งปุ๊บก็เริ่มพูดพี่แทนก็จะเริ่มพูดว่าเนี่ยเอ้ยลองเอาเพลงที่เกี่ยวกับดาดฟ้าไหม ลองเอาเป็นจังหวะ6-8ไหม
อืม
อย่างเงี้ยคือนั่งทำกันแล้วนั่งคราฟกันตรงนั้นเลยครับเป็นเพลงที่แบบว่าไม่มีการบังคับ
อืม อืม
ใช้ความรู้สึกล้วนๆ
อืม
เออ